นัดเขานะครับแล้วก็มาดิดกะโหลก เนี่ยโดนจังหวะนี้ครับ ปังเนี่ยตรงนี้โดนตรงนี้โดน แล้วก็อัปเปอร์คัตโอ้โหร้ายจริง แม่ โอ้ย swing kick หรือฟาดหางจระเข้ หวดไป บัวขาวบางทีเดายากตรงที่บางทีอยู่ๆยกขาแต่เหมือนจะเตะแต่ว่าออกมาเป็นหมัดบางทีเหมือนทำเหมือนจะออกหมัดแต่อยู่ๆก็ไปเตะอะไรอย่างเงี้ย แสนชัยนี่ออกซ้ายออกขวาได้รวดเร็วครับ บัวขาวเข้าแทง แสนชัยถอยก่อนโอ้ยโดนถีบ จะฟันครับ ไอ้ยลังกะ เหลี่ยมครับบัวขาวบอกไม่ได้ คือกติกาเนี่ยห้ามนะครับ แทง หมดยก และผู้ชนะคือบัวขาว